แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับกลุ่มนี้ทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือหน่วยงานทางภาครัฐค่ะ ตอนนี้เปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วนะคะ และในส่วนของการรับสิทธิ์คุ้มครองค่ะ สูงสุดอยู่ที่ ห้า กรณี และวงเงินที่จะช่วยเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเลย พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้ใครสนใจติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆจากทาง esan Zap ค่ะ ล่าสุดทางสำนักงานประกันสังคมแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระตอนนี้สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้แล้วนะคะ ในส่วนของกลุ่มอาชีพไรเดอร์ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ คุณพ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านค่ะ ใครสนใจที่อยากจะเข้าระบบในส่วนของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็สามารถสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็รับสิทธิ์ที่คุ้มครองสูงสุดอยู่ที่ ห้า กรณี และกรณีมีการช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะห้าสิทธิ์ห้ากรณีมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง เลยถ้าประสบอันตรายหรือว่าบาดเจ็บค่ะ สอง ทุพพลภาพ สาม เสียชีวิตค่ะ สี่ ชราภาพ เฉพาะทางเลือกที่สอง แล้วก็ทางเลือกที่สาม แล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรเฉพาะทางเลือกที่สามด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจฟังทางนี้ค่ะ คุณสมบัติเป็นแบบไหน คุณสมบัติก็คือ หนึ่ง ท่านต้องประกอบอาชีพอิสระค่ะ เช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ เป็นวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็อายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะแล้วก็ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นข้าราชการหรือว่าบุคคลที่ทางกฎหมายยกเว้นตามกฎหมายค่ะ ส่วนช่องทางในการสมัครนะคะ ใครสนใจฟังทางนี้ช่องทางในการสมัครสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น Big C ทั่วประเทศ หรือว่าจะสมัครผ่านเว็บไซต์ของทางสำนักงานประกันสังคมได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าหน่วยงานบริการเคลื่อนที่ของทางสปสนะคะ แล้วก็ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ของทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ